สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ย่างหมึกไข่พี่น้อง ย่างหมึกไข่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ย่างหมึกไข่ เทิงตัวน้อยตัวใหญ่ ย่างยังอุ่นๆ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง อันนี้แบบลวก ลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งกับแบบย่างกับแบบลวก ตัวใดสิแซ่บกว่ากัน มา น้ำจิ้มแบบอวดตัวเลยพี่น้อง ใส่เลย <laughs> หาแนวตักพี่น้อง เบิ่งอวดตัวเลย ราดลงไปแล้วพี่น้อง ราดลงไปในนี่ เอา มา ผักกับผักแกล้มก็มีคะน้า คะน้าน้อยพี่น้องเบิ่ง คะน้าอ่อน คะน้าน้อย เอา ผักอิหยังเกาะ โตเมียว โตเมียว ผักกรอบนำ บักแตงพร้อม เอา มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง ใส่ตัวย่างก่อน อู้ จิ้มอยู่พี้ละพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย ไต้ไฟไว้ถ่าเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ มาแล้วฝูงบินต่ำ เบิ่งพุ้นพี่น้อง ไข่ ไข่คักๆ เลย <laughs> ลองตัวลวกตัวต้มบัดนี้ ใส่จั่งซี้โลดบัดนี้ <laughs> ตัวนี้สิพลอยกว่า แต่ว่าบ่หอมคือย่าง ต้มเอาเลยพี่น้อง บ่ได้ลวก เพราะว่าย้านไข่มันบ่สุก ดีน้ำพริกเข้าตาเจ้าของมัน เฮ็ดไปทั่วทีปแล้วนะ ทางใดน้อบัดนี้ มีฮอดโฆษณามา โอ้ ตัวนี้ไข่ครับพี่น้อง เต็มท้องเลย ตัวใหญ่พร้อม ไปซื้อเพิ่นอยู่นำตลาด เพิ่นย่างขาย บ่โตถืกๆ เด้อพี่น้อง เอา ลองเบิ่งโตนี้บัด บ่หันเคิกจักหน่อยนะพี่น้อง เสียงเพิ่นเปิดเพลง <laughs> ออนซอนไข่ คักๆ พี่น้อง ค่อนข้างเหนียวจักหน่อยเด้อ <laughs> ไข่บ่ธรรมดาเลย ว่ามื้อนี้ฝนตกแล้วมึง มานั่งกินฮ้อนครับเว้ย เหงื่อออกพี่น้อง ตัวนี้มัน แฮงไข่แน่นๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ย ไข่อีหลี ไข่เอาเหรอ ปีกหางมันตัวนี้ ฮ้อนครับพี่น้อง เนาะ ใต้ไฟเด้อพี่น้อง เพราะว่าขี้ฝ้ามันอมตะเว็น มันบ่แจ้ง เอาออกจากบ่วง โอ้ย มันใสๆ นี่พี่น้อง เต็มที่เลยพุ้น ไข่เน้นๆ เลย มันหย่ำง่าย ย้อยสวกเอ้ย แบบย่างไข่สุกอยู่ แต่ว่าค่อนข้างเหนียวจักหน่อย ถ้าย่างมันสิออกแห้งๆ แหมๆ จักหน่อย คักพี่น้อง โอ้โห เหนียวอยู่ตัวนี้ <laughs> เหลือตัวหนึ่ง เหลือหนวด ตัวนี้ต้ม โอ้ คัก เหงื่อเต็มเลยพี่น้อง โอ้ย จวดๆ ดีครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกอีก น้ำขึ้นมาอีกพี่น้อง มันสิบ่เขียวบ่เหลือง เพราะว่าน้ำแรกมันเป็น เพิ่นถมผักเกษตรไป มันสิ ผักเกษตรเน่ามันก็เลยเขียว <laughs> น้ำฝนตกมาอีกบาดนี้ ท่วมขึ้นมาอีก เป็นสีน้ำขุ่นแล้วบาดนี้ เอ้า ทางใดฝนตกแน่ ทางใดฝนบ่ตกแน่พี่น้อง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันพี่น้อง ถามไถ่กันเนาะ คือจั่งบ้านบ่าวท้าวนี่ก็ตก โอ้ ตกดีอยู่ ถือว่าแฮงนะครับ แฮงส่ำ ห่วย คันว่าดำนา ดำนาตกกล้าก็ได้ครับพี่น้อง สูบตกกล้าก็ได้ บ่หาแต่สูบเลย นำไฮ่นาก็หลายอยู่ <laughs> ฟังติ เขียดฮ้อง ฝนตกมาแล้ว น้ำเต็มไฮ่เต็มนา เขียดฮ้อง ยามคืนก็มีกบฮ้องนะครับ ไปไต่ก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันอันนั้น น้ำมันหลาย น้ำหลายอีหลี <laughs> จนแบบ ห่วย ขาวปาบๆ แล้วพี่น้อง บ้านพี่น้องนะครับ ที่บ่าวท้าวเคยไป บางสองสามมื้อน่ะ บ่าวท้าวไปทางศรีสะเกษ โอ้ ยังแห้งอยู่พี่น้องทางนั้น บ่ไปตกให้เพิ่นแหน่เนาะ ไปแหน่เด้อ <laughs> ไปตกทางเพิ่นแหน่ <laughs> ทางบ้านบ่าวท้าวนี่พอก่อน จักอาทิตย์หนึ่งยังตก พอให้ได้หว่านข้าวก่อนเนาะ ปลูกมันหว่านข้าวก่อน เอ้า สำหรับมื้อนี้นะครับ หมึกไข่นะครับ หมึกไข่เน้นๆ ย่างหอมๆ นำ ลวกต้มมานะครับ เก็บแกล้มกับแจ่วแบบอวดตัวกับผักกรอบๆ บรรยากาศยามมื้อแลง ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ